สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ้าของบ้านสุดทนเพื่อนบ้านติดแอร์สี่ตัวหันคอมแอร์ใส่เต็มๆก่อนแก้เผ็ดจุกๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์เขามาแสดงความคิดเห็นและให้ความสนใจเป็นจำนวนมากหลังผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ลงคลิปเหตุการณ์เพื่อนบ้านติดตั้งคอมเพรสเซอร์แอร์สี่ตัวใส่บริเวณสวนของบ้านเธอผ่านไปไม่นานเจ้าของคลิปได้ลงคลิปอัปเดตอีกครั้งโดยได้ทำการติดตั้งแผ่นเมทัลชีตสูงขึ้นไปจากกำแพงบ้านของตนเองและไปปิดคอมเพรสเซอร์แอร์จนมิดโดยระบุแคปชั่นว่าเดี๋ยวต้นไม้ตายต้องรีบๆหน่อยวันเดียวปิดงานงานนี้ทำเอาโซเชียลสะใจแก้เผ็ดเพื่อนบ้านแบบนี้เพื่อนบ้านโดนแบบนี้เข้าไปคอมเพรสเซอร์เครื่องจะร้อนจัดไปเรื่อยๆทำให้ค่าไฟพุ่งและเครื่องอาจจะถึงขั้นพังก็ได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ